เนี่ยเราก็โดนแบนไอ้เหี้ยโอ้ห่วยหมดไฟอ่ะคุยหมดไฟแบบคุยหมดไฟแบบคุย ขอไว้อะไรน้องเปียกก่อนนะครับเปฟอร์เปียกครับผมมาเลยครับ
ไม่เอาศพดิไม่เอาศพเพื่อนเรา หรอ
เอาคุกลวน
มันเยอะจัดเลย
คุกลวนคุกลวนเอาคุกลวน
มันเยอะฟังกูเพื่อนโดน
คุกลวนเอาคุกลวนคุกลวนเอาคุกลวน
โดนจริง
คุกลวนคุกลวนเอาคุกลวนคุกลวน คุกลวนเอาคุกลวนทำไง
มาที่มันเยอะมันเยอะมามึงที่ตกมาได้หมดเลยมาได้หมดเลย มึงก็บอกดิ ฟังกูก่อนมาเสาสี่เพื่อนจะโดนไม่งั้นเราโดนนะ
น้องมันตีเร็ว
เพื่อนตก
ไอ้เหี้ยแกงทุเรศควายเหี้ยควายไอ้สัตว์ควายทุเรศจัดไอ้สัตว์ทุเรศทุเรศไม่รู้ไอ้เหี้ยเห็นกันทั้งเมืองไอ้ทุเรศไอ้ทุเรศเหี้ยควายอะไรนี่เหรอที่มึงชนะนี่เหรอนี่เหรอไอ้สัตว์นี่เหรอ หวยเงียบดิสัตว์เงียบดิ
เอามาดิเอามาดิสองตัวเนี่ย
โตกลับไปแล้วเพื่อนกลับไปแล้ว
ไอ้เหี้ยไม้มึงตีเร็วนะก่อไอ้สัตว์ไม้มึงตีเร็วนะก่อให้ไอ้เหี้ยไอ้ควายไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมึงเล่นทุเรศอย่างงี้มึงระวังตามเพื่อนไปนะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
เอาศพเพื่อนเดียวศพเพื่อนเดียวศพเพื่อนเดียว
มาดิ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 เหี้ยมาดิ
เอา
มาดิมาดิพวกกูมาเลยเหี้ย
ไอ้ควาย
ไอ้ตัดไอ้กระจอกไอ้สัตว์ไหวป้าเหี้ย
ไปนะไป
ไหวป้า
เอาศพมัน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 เอาไปเอาศพมันเอาไปเอ็มดีเอาศพมันเอา
ตายสองตายสอง อันนี้มา all yellow
เอาเพื่อนหน่อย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  เอาเพื่อนหน่อย
ดิปิดดิปิดดิ
เอาเพื่อนหน่อยเร็ว
โง่จัดโง่จัดเดี๋ยวกูตีตายโง่จัดโง่จัด
กระจอกไม่ไหวแล้ว
โง่จัดโง่จัดโง่จัด โง่จัดเฮียนี่มงเฮียนี่มง
เฮ้ยเล่นมีดกันหน่อยเล่นมีดกันหน่อยดิเล่นมีดกันหน่อยดิ
ฮะ
มึงเล่นมีดกันหน่อยดิเดี๋ยวมันเฮ
เอาเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อน
ชุบแบงชุบ ชุบเยอะชุบเยอะชุบเยอะ เกิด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 
Thank you thank you very much thank you thank you มันไม่ไหวแล้วมง มึงเงียบทำไมไอเด็กนรกแล้วคุยอะไรฉันต่ำ หน้าตาก็เฮียอัปลักษณ์ไปไหนไอ้สัส กูถามว่ามึงไปไหน รถลุดยาพาวนะน้องโอ้ยโทษที
มันจะหมดแล้วคุกมันจะ
หมดแล้ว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  มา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 คุกดิมาคุกดิมาคุกดิมาคุกดิเอาเอาขบวนดิเอาขบวนแตกดิเอาขบวนแตกเอาขบวนแตกดิเร็ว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 เหลือตัวเดียวเหลือสองตัวตัวสองตัวสองตัวเร็ว เร็ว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 ได้หมดเลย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 เร็ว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 
สวยสวยสวย
ใครไม่มีศพตามมาหน่อยได้ไหม
มีดูไหนอยู่ไหนใช้อยู่ไหนใช้คันไหนใช้คันไหน
แท็กแท็กแท็กน้ำเงินพี่
แท็กน้ำเงินนะนี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ตามมาตามมา
นี่แท็กที่ใครเนี่ย
เปฟอเปียกไอ้เหี้ยเอาแม่งหน่อยดิสัตว์
นี่แท็กใครอ่ะแท็กที่มึงไล่ใครอ่ะแท็กที่มึงไล่ใคร
ไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อนเราเพื่อนเราเพื่อนเรามาศพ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 เฉยมาศพเฉยมาศพเฉยไม่มีอะไรไม่มีอะไร ชิวๆไม่คิดอะไรชิวๆไม่คิดอะไรชิวๆไม่คิดอะไร ไอ้พวกมันปะ
ใช่ใช่พวกมันหมดเลยพี่
โอเค
มีมีมีอีกปะ
เฮ้ยมันล็อกรถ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  มันล็อกรถมันล็อกรถมันล็อกมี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